วันนี้คุณยายพาทำหัวปลีผัดไข่ เมนูบ้านๆแต่อร่อยมาก พร้อมแล้วมาเริ่มทำกันเลยค่ะ คุณยายได้หัวปลีมาสองหัวนะคะ คุณลุงให้มาค่ะ จากนั้นก็นำมาปอกเอาสีแดงออก เสร็จแล้วก็ผ่าครึ่งหั่นให้เป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนำมาแช่ในน้ำมะนาวหรือว่าน้ำมะกรูดก็ได้นะคะ หัวปลีก็จะขาวจั๊วะน่ากินแบบนี้เลยค่ะ เตรียมไข่เลย เราจะใช้ไข่ทั้งหมดสามฟองนะคะ ใช้ทั้งไข่เป็ดไข่ไก่เลยค่ะ ปรุงด้วยซอสถั่วเหลืองหนึ่งช้อน น้ำปลาหนึ่งช้อนค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนิดหน่อยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่ค่ะ คุณยายทำกับข้าวไม่ใส่ชูรสนะ เราตัดหวานนิดหน่อยค่ะ นำกระเทียมลงมาเจียวให้หอมเลย จากนั้นเราก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ เทคนิคของคุณยาย คุณยายจะผัดจนกว่าไข่จะสุกเลยนะคะ เวลาเราผัดเนี่ยไข่จะได้เป็นชิ้นๆน่ากินค่ะ จากนั้นก็เติมหัวปลีลงไปเลย ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าหัวปลีจะสลดเลยนะคะ เติมพริกแดงจินดาลงไปค่ะ แต่เราจะไม่หั่นนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันให้น่ารับประทาน แล้วก็ไม่เผ็ดจนเกินไป ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวอีกหนึ่งช้อนค่ะ จากนั้นก็ใส่ใบโหระพาลงไป ใบโหระพาชูรสให้อร่อยเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ กลิ่นหอมมากๆ เตรียมข้าวสวยรอไว้ได้เลยค่ะ ถ้าใครชอบลองไปทำกันดูนะ